เอา มันเปื่อยโพดเด้ เออกะเอาลงโลด
เปื่อยโพดบ่
ใช่ เวลาเรา ถ้ารอให้เนื้อปลานุ่มมันจะอันนั้นไหม โอ้ ตำมะฮุ่งอยู่อันวัดแม่ชีก็ได้เป็นครก ก็ได้เป็นหม้ออีกแล้ว เราก็ไม่ได้
น้ำน้อยโพดบ่
เดี๋ยวเอาน้ำมาเหอะ
น้ำต้มก็ดีนะ
เออ แม่น ต้มมื้อเช้านี้เอามาเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้ตั้งนาน มาเทน้ำร้อนใส่เลย เอามาโรยได้แล้ว
ลาบเข้ากับ ได้มาตื้มน้ำมาเติม
เพราะว่า
โอ้เหรอคะ
เชฟสาวสวยวันนี้มา
น้ำต้มก็ดีนะ
เออ แม่น ต้มมื้อเช้านี้เอามาเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้ตั้งนาน มาเทน้ำร้อนใส่เลย
น้ำต้มก็ดีนะ
เออ แม่น ต้มมื้อเช้านี้เอามาเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้ตั้งนาน มาเทน้ำร้อนใส่เลย เหมือนกับผัดเผ็ดปลาดุกเลยนี่นะ เอาน้ำต้มในนั้นก็ได้ เห็นไหม คือหมอปิ๋มเอาไปให้หมูเลยงวดนั้นนะ
เออ ต้องเอาไปผสมอย่างอื่น
ครูปุยเอากลับไปบ้านกะ บอกว่ากินไม่ได้ มาทำกับข้าวกันค่ะ วันนี้ทำกับข้าว แกงปลาจ้าพี่น้อง เอามันละมีล้นหม้อบ่ มันจะไม่ล้นอีกนะ เพราะว่ามีรสเผ็ด
เผ็ด ยังเผ็ดอยู่นะ ว่าพยายามใส่พริกน้อยแล้วนะ
เราก็ไม่ได้
น้ำน้อยโพดบ่
เดี๋ยวเอาน้ำมาเหอะอีกนะ เพราะว่ามีรสเผ็ด
เผ็ด ยังเผ็ดอยู่นะ ว่าพยายามใส่พริกน้อยแล้วนะ
มันก็สิเป็นทอดอันนั้นตัวเนาะ คือผัดเผ็ดปลาดุกเลย ทำแกงเทโพ แกงเทโพ ปกติแล้วเขาจะแกงเทโพผักบุ้งเหรอ แซ่บนะ แกงเทโพ เหมือนกับผัดเผ็ดปลาดุกเลยนี่นะ เอาน้ำต้มในนั้นก็ได้ เห็นไหม
พอดีหรือยังนะ
จืดอยู่หน่อยนึง
เสิร์ฟ เสิร์ฟก็เสิร์ฟรสถ้าจืด
อันนั้นโคพริกโค อันนั้นมันก็เลยแหมคอหรือเปล่า เนื้อปลาเลยละคุย แค่นเมียนมาตั้งไฟน้ำเดียว สูตรไดโน่แม่ครัว มาทำกับข้าวกันค่ะ วันนี้ทำกับข้าว แกงปลาจ้าพี่น้อง เอามันละมีล้นหม้อบ่ มันจะไม่ล้นอีกนะ เพราะว่ามีรสเผ็ด
เผ็ด ยังเผ็ดอยู่นะ ว่าพยายามใส่พริกน้อยแล้วนะ
เปื่อย
มะเขือเปื่อยละ
เปื่อยแล้วบ่
มะเขือเปื่อยแล้ว
เอาอีกไหมน้ำนะ เอามาโรยได้แล้ว
ลาบเข้ากับ ยังได้มาตื้มน้ำมาเติม
เพราะว่า
ลาบแค่ได้เลยเก่งก็หวานสู้กินว่า
แซ่บอยู่เด้บ่แล้วกะ เอ้ยกากับอีสาวกรุงกินข้าวแกงผักหวาน ทำ แกงเทโพ แกงเทโพปกติแล้วเขาจะ แกงเทโพผักบุ้งเหรอแซ่บนะ แกงเทโพปลาค่ะแกงเทโพ นะคะ
แต่ว่าแกงเห็ดมันก็มีแดงบ่
โดยเชฟ
ก็เลยว่าแกงเทโพ
เนื้อปลาเลยเลยคุยแก่นเมียนมาตั้งไฟน้ำเดียว
เจ้าสิเฮ็ดแบบใด
สูตรไดโน่ไม่ครัวอีกนะเพราะว่ามีรสเผ็ด
เผ็ดยังเผ็ดอยู่นะ ว่าพยายามใส่พริกน้อยแล้วนะ
ขวดใหญ่ มันมีอยู่ในแพ็ค
ลาบแค่ได้เลยแกงก็หวานสู้กินว่า
แซ่บอยู่เด้บ่แล้วกะ เอ้ยกากับอีสาวกรุงกินข้าวแกงผักหวาน มาทำกับข้าวกันข้าววันนี้ทำกับข้าว แกงปลาจ้าพี่น้องเอามันละมีล้นหม้อบ่ มันจะไม่ล้น
โอเหรอคะ
เชฟสาว สวยวันนี้มา
นะ
จืดอันนี้เนี่ยเชื่อเท่าเกิดกับน้ำปลาบ่
เออ
เพิ่มความนัวเล็กน้อยค่ะ เป็นใบมะกรูดใช่ไหม ในแกงเทโพ
ท่านนี้ซอยเบอร์มะกรูดอยู่เดี๋ยวซอยกูดก่อน
แกงเทโพเราก็จะ ประมาณนี้นะคะสุดยอดความอร่อยนะคะ มันก็สิเป็นทอดอันนั้นตัวเนาะ คือผัดเผ็ดปลาดุกเลย
พอดีหรือยังนะ
จืดอยู่หน่อยนึง
เซอร์เยเซอร์กับเซอร์รถทัดยืด
เดี๋ยวสิแปะ ต้องเอาอีกทีเนาะมันก็
พี่จังเลยบอก
ไปเอาไปยึดตะในพุ่นละ เดี๋ยวเราก็โรย ด้วยใบมะกรูด หรือโคตรนั่นแหละเนาะ
น้ำ
เราก็ไม่ได้ใส่หม้อใหญ่แต่แรก
ถ้ามันน้อยจะได้
ก็เปลี่ยนหม้อเอาตัวนั้นมา ล้างโลดเสื้อสุกแบบว่าอย่าปรุงเร็วกะ ใช่ต้มยังร้อนๆอยู่ด้วยนะเสื้อสุกแบบว่าอย่าปรุงเร็วกะ ใช่ต้มยังร้อนๆอยู่ด้วยนะ แกงเทโพปลาค่ะแกงเทโพ นะคะ
แต่ว่าแกงเห็ดมันก็มีแดงบ่
โดยเชฟ
ก็เลยว่าแกงเทโพ
เราก็ไม่ได้
น้ำน้อยพอดบ่
เดี๋ยวเอาน้ำมาเหอะ มาทำกับข้าวกันข้าววันนี้ทำกับข้าว แกงปลาจ้าพี่น้อง เอามันละมีล้นหม้อบ่ มันจะไม่ล้นอีกนะ เพราะว่ามีรสเผ็ด
เผ็ดยังเผ็ดอยู่นะ ว่าพยายามใส่พริกน้อยแล้วนะ
มาทำกับข้าวกันข้าววันนี้ทำกับข้าว แกงปลาจ้าพี่น้อง เอามันละมีล้นหม้อบ่ มันจะไม่ล้นเสุกแบบว่าอย่าปรุงเร็วกะ ใช่ต้มยังร้อนๆอยู่ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอ้หก
ลาบแค่ได้แกงก็หวานสู้กินว่า
แซ่บอยู่เด้ว่าแล้วกะ เอ้ยกากับอีสาวกรุงกินข้าวแกงผักหวาน เราก็จะเปลี่ยนหม้อนะคะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนหม้อ ยกมาตั้งได้เลยทีนี้ไม่ได้ เอา มันเปื่อยโพดได้กะเอาลงรถ
เปื่อยโพดบ่
ใช่ เวลาเราถ้ารอให้เนื้อปลานุ่มมันจะอันนั้นไหม เพื่อสุกแบบว่าอย่าปรุงเร็วกะ ใช่ต้มยังร้อนๆอยู่ด้วยนะ เหมือนกับผัดเผ็ดปลาดุกเลยนี่นะ เอาน้ำต้มในนั้นก็ได้เห็นไหมโพมะเขือกับสิแซ่บคือกันล่ะ ก็จะอร่อยคือกันนั่นล่ะนี่กำลังเดือดพรักๆเลยเดือดได้ที่เลย
เปื่อยละ ย่าระวังเค็มเลย
มีหลายดอกเฮ็ดละ <laughs> เพิ่มความนัวเล็กน้อยนะคะ อุ๊ย มันก็สิเป็นทอดอันนั้นตัวเนาะ คือผัดเผ็ดปลาดุกเลย
มะเขือเปื่อยโพดละจันเลย
น้ำน้อย ไปเอาน้ำมาเพิ่มนะคะ ไปเอาน้ำมาเพิ่มน้ำแกงมาเพิ่ม เอาไปหันเอาไปคืนมาอีกแล้ว เราก็ไม่ได้
น้ำน้อยโพดบ่
เดี๋ยวเอาน้ำมาเหอะ <laughs> จังใด จังใดแม่ครัวนี่
ยันว่ายังเปื่อยๆนะมะเขือก็เปื่อยแล้วนะเอากะตื้มน้ำนี้ตั้งขึ้นมาเด้อแล้วกะที่นี่
อ้าวมา มาทำกับข้าวกันข้าววันนี้ทำกับข้าว แกงปลาจ้าพี่น้อง เอามันละมีล้นหม้อบ่ มันจะไม่ล้น
มะเขือเปื่อยโพดละจันเลย
น้ำน้อย ไปเอาน้ำมาเพิ่มนะคะ ไปเอาน้ำมาเพิ่มน้ำแกงมาเพิ่ม เอาไปหันเอาไปคืนมาอีกแล้ว มาทำกับข้าวกันข้าววันนี้ทำกับข้าว แกงปลาจ้าพี่น้อง เอามันละมีล้นหม้อบ่ มันจะไม่ล้นทำแกงเทโพ แกงเทโพ ปกติแล้วเขาจะ แกงเทโพผักบุ้งเหรอแซ่บนะ แกงเท
ย่าระวังเค็มเลย
มีหลายดอกเฮ็ดละ <laughs> เพิ่มความนัวเล็กน้อยนะคะ อุ๊ยก็เลยย่านมันไม่นัวก็เลย
นั้นเนาะ
เราไม่ใช่ฝีมือเราได้งวดนั้นกะ
อันนั้นเข้มแก้ไม่ได้อันนั้นนะข้าวต้มหนู
แม้นเขาจนเอาไปเฮออัน เดี๋ยวเราก็โรย ด้วยใบมะกรูด เปื่อย
มะเขือเปื่อยละ
เปื่อยหรือเปล่า
มะเขือเปื่อยแล้ว
เอาอีกไหมน้ำนะ เราก็จะเปลี่ยนหม้อนะคะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนหม้อ